มาได้จ้าพี่น้องปองปายสุขุทุกคนเด้อมากินเด้อเมนูเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยผักต้มไข่ต้มปลาทูนึ่ง คือเก่าพี่น้องมากินน้ำกันเลยจ้ะจวดจาดฟาดบุ้ม กินข้าว กินเหนียวบ้างอันนี้มั่ง ตีกันตุ๊บตับตุ๊บตับ ตะแคง อร่อย มาเด้อพี่น้องเด้อ ไข่ยั่วๆน้ำพริกยั่วๆปนปลาทูอ่ะไอ้น้ำพริกจิ้มกับปลาทูก็ปน เข้ากันแซ่บๆพี่น้อง แม่แก้วขอ อนุญาตกิน มือแล้วพี่น้อง สองอย่างเลย แล้วก็จิ้มแจ่วเข้าไป แล้วกินข้าวผัก ผักลวก กะหล่ำปีต้ม บ๊ายบาย